เอาจริงๆทุกงานที่ไปอ่ะก็จะมีแบบนักวิ่งอ่ะเวลาเข้าเข้าเส้นมาเขาจะมาถ่ายรูปกับเราเพราะเราชอบถ่ายรูปหลังเส้นชอบคุยกับคนที่มาวิ่งอ่ะถ่ายรูปกันนะคะอะไรอย่างงี้ก็ เขาก็จะพูดอยู่แล้วโอ้ทำไมช่างภาพแบบแซ่บจังรู้สึกว่าโอเค อ่ะแซ่บก็แซ่บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ใช่ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะก็ชื่อเล่นๆว่าปุ๋ยนะคะ วัชรีย์อยู่สูงค่ะ ตอนนี้อาชีพที่ทำอยู่ก็จะมีสองอย่างค่ะก็มีขายชุดกีฬาค่ะอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ แล้วก็ถ่ายรูป จริงๆอ่ะปุ๋ยก่อนหน้านั้นอ่ะเนื่องจากปุ๋ยขายอาหารเสริมเนาะที่มันเป็นของนักกีฬาปุ๋ยก็จะเข้ายิม โยคะ อะไรอย่างเงี้ยเข้าคลาสอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว แล้วระหว่างที่เราแบบ ขับรถอ่ะจะผ่านสวนนวมินทร์ภิรมย์เนี่ยบ่อยมากแล้วเราจะเห็นเช้าๆคือคนมาวิ่งกันเยอะมาก เราก็เลยแบบเออน่าลองนะน่าลองไปดูอะไรเงี้ยพอลองเนี่ยมันเริ่มแบบ challenge ไงสองร้อยเมตรเฮ้ยวันแรกไม่ไหวเว้ย แล้วพออาทิตย์ต่อไปกิโลนึงมันเริ่มวิ่งได้อะมันเริ่มแบบระยะมันเริ่มแบบ challenge เราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วพอเราวิ่งไปได้สักพักหนึ่ง เพื่อนก็มาชวนแล้วว่าเออลงแข่งไหมอะไรเงี้ยมินิอะไรเงี้ยสิบโลแล้วก็ เออเออลองดูพอลงเท่านั้นแหละคือกลายเป็นว่าเรา เสพติดมันเลยอ่ะจนจนมันถึงจุด peak ของของวิ่งแล้วล่ะคือ ติดถ้วยงานนี้ต้องมีตัวมาวิ่งนะเราต้องได้ลำดับที่เท่าไหร่อย่างบางแสนยี่สิบเอ็ดเงี้ยเรารู้เลยว่าเราต้องวิ่งแบบ เท่าไหร่เราถึงจะได้ลิงอะไรเงี้ย เป็นงั้นเลย ปุ๋ย ถ่ายรูปเพื่อที่จะอยากถ่ายรูปสินค้าของตัวเองเพื่อลงแพลตฟอร์มเนาะแล้วก็ไปเลยไปเรียนไปเรียนแล้วทีนี้ ก็เริ่มเรียนรู้การถ่ายรูปแหละ แล้วก็มาถ่ายอาหารชวนเพื่อนมาเป็นแบบที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มถ่ายเป็นแล้วพอเวลาไปงานวิ่งที่เราลงไว้อะมันเจ็บอะมันวิ่งไม่ไหวอะ แต่ว่ามีกล้องอะเอามาถ่ายเพื่อนดีกว่าเพื่อนที่วิ่งอยู่อะไรเงี้ยนานเหมือนกันนะปุ๋ยว่าน่าจะมีแบบ หลายเดือนอยู่อะกว่าจะแบบมันไม่ได้แบบจับกล้องมาแล้วแบบมันถ่ายได้เลยไงงานวิ่งเพราะว่าวิ่งมันมันต่างจากที่ที่เราเคยเคยฝึกมาอะไรเงี้ยก็นานอยู่เหมือนกันค่ะหลายเดือนอยู่เหมือนกัน เราเป็นนางแบบมาก่อนใช่ไหมคะเราก็จะรู้ว่าโอเคนั่งแบบนี้นะเอียงทางนี้นะเราจะแบบ entertain เขาหลังกล้องแล้วภาพมันจะออกมามีแบบมี feeling มีความเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกันคือเราเป็นนักวิ่งมาก่อนเราก็จะรู้ว่า โอเคจังหวะนี้ขึ้นเนินเอาไม่สวย เอาจังหวะลงเนินเอามุมนั้นมุมนี้หน้าตรงไหมอะไรเงี้ยเราก็จะมีความรู้มุมของของเพราะเราเคยวิ่งมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่า คนที่วิ่งเนี่ยก็จะชอบรูปที่แบบตัวลอยๆขาลอยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็จะจะมีความแบบ รู้ๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆตากล้องอ่ะส่วนใหญ่ช่วงเนี้ยเขาก็จะใส่อย่างไทยรันใช่ไหมคะไม่ใช่ช่วงนี้อย่างไทยรันก็จะใส่เสื้อสีเขียวมันมองเห็นมันแต่ไกลแล้วล่ะ ถ้าคุณเห็นไกลๆอ่ะแล้วเขาใช้เลนส์สีขาวอ่ะให้คุณโพสมาแต่ไกลเลย อย่ามาโพสใกล้ๆคือถ้าโพสใกล้ๆไม่ได้รูปแน่นอนคือถ้ามาโพสใกล้ๆระยะแบบช่วงแขนอย่างเงี้ยพอแบบมาเจอเลนส์สีขาวเนี่ยคือไม่ไม่ต้องไม่ต้องโพสท่าแล้วมันไม่ได้รูปถ้าเลนส์สีขาวโพสมาไกลๆเลยแบบช่วงแบบร้อยเมตรอะไรเงี้ยโพสมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นเลนที่แบบสั้นๆโอเคใกล้ๆคุณมาเล่นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้รูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงตรงนี้เขาเรียกน้องส้มอ่ะ <laughs> แต่ไม่ได้ชื่อส้มอ่ะก็เรียกได้เรียกน้องส้มก็ได้เพราะว่าเพจชื่อส้มหวานโฟโต้ เรียกน้องส้มก็ได้ส้มหวานก็ได้หรือว่าเรียกปุ๋ยก็ได้ค่ะ